สวัสดีพี่น้อง ชาวช่อง YouTube ช่องเพจเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาดูบ้านน้องสายัณนะครับผม วันนี้สั่งเหล็กมาทำอะไร
หมดเลยไหวไหม ได้อยู่
ตอนนี้เหล็กมาส่งแล้วนะครับ อ๋อ
ข้างในนู้นก็สิ
นี่ไง รถกระบะที่สายัณไปเอามานะครับ สั่งเหล็กมาแล้ว กระบะมิตซูไซโคลน L200 ครับผม คันนี้ นาของน้องสายัณ จะเอาเครื่องออกทำเป็นอีแตนนะครับ จะทำแท่นเครื่องใส่รถอีแตน
ลูกพี่หยุดหว่านข้าวครับ
ตอนนี้ก็รื้อเครื่องออกแล้ว เครื่องเขาว่าสายพานมันขาด สายพานตัวไหนขาด โอ้ ไม่บุญเลย ไม่กระดิกเลยนะครับ ลุงโรยสั่งเหล็กมาทำอะไร
ไหน
ตัวนั้นอ่ะ
ทำตัวนี้
อ๋อ แล้ว
แล้วก็ทำตัวนู้นด้วย
นี่
เอาเครื่องออก
แล้วเครื่องมันเป็นยังไงที่ว่าสายพานขาดไม่เห็นมั้ย
สายพานตัวล่างขาด
อ๋อตัวล่าง
ดูไอ้เจ้าของมาดูยังไงรู้ว่านี่ก็ขาดตัวบน แค่มันไม่ได้ขาดหรอกตัวบน
ขาดตัวล่าง
สายเห็นตัวล่าง เห็นไหม ขาดเลย
ขาดตัวล่างแล้วถ้าเราเอาเครื่องไปซ่อมเนี่ยมัน
ก็สายัณก็ซ่อมให้เขาไป ก็ได้ตั้ง 4-5 เดือนเนี่ย
นี่นะ อ๋อไอ้เครื่องนี้สายัณซ่อมด้วย
เครื่องนี้ซ่อมฟิตให้เขาใหม่
อ๋อ
เรื่องขาดสายพานตัวล่างเห็นไหมเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ เลย
เลยตัดปัญหาไปเลย
เจ้าของก็ตัดปัญหาเลย
เอาเครื่องออก
แต่เครื่องนี้เขาจะซื้อขายนะ
จะขาย ขายเครื่อง
ขายเครื่อง ขายแต่เครื่องนะ
ขาย เท่าไหร่
ไม่แน่ใจนะต้องถามสายัณ แต่พวก ไดชาร์จไดสตาร์ทไดชาร์จได้อะไรนี่เอา
ไดชาร์จเอาไว้ ไดสตาร์ทเอาไว้
ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวรอสายัณมาก็
ไดสตาร์ทก็ต้องเอาไว้แหละเพราะว่ามันต้องทำอีแตนต้องเอาไว้ไดสตาร์ท
อาจจะใช่มั้ง นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้เนาะก็เลยให้เขา
แต่เครื่องไม่รวมใช่ไหม
เครื่องไม่รวมหรอก
ไม่รวม L200 นี่โห
พอสายพานมันขาดปึ๊ด
เหมาะเลยครับ
มันก็ดับเลย
ทำเป็นอีแตน
แสดงว่าตัวจ่ายน้ำมันตัวล่าง มันก็ต้องดับอยู่แล้วเพราะเครื่องร้อนๆน่ะ
แต่จริงๆแล้วสายพานนี้ไม่ขาดเนี่ยมันก็โอเคนะมัน
ครับแต่ถ้าตัวนี้ขาดไปหมดเลย แต่ถ้าตัวนั้นขาดไม่มีปัญหาหรอก
ฮะ
เอ๊ะยังตัดตุสเดจัน ได้สตาร์ทนึกอะได้ชาร์จเบียร์จานไฟ
ได้ จานไฟวิน
ครับ แต่เครื่องลวก
จาน แล้วเขาเกินราคายัง
ไม่รู้นะ
ก็บอกว่าถ้าอะไรก็เอาเขาว่า
ดิ
เจ้าของก็บอก
อ๋อ
เห็นได้แกพูดอย่างนั้น
เออถ้าราคามันถูกพี่ก็อาจจะซื้อไว้อะไรเงี้ย <laughs> ซื้อไปซ่อม
เครื่องนี้ไม่ได้ซ่อมเยอะหรอก
เพื่อจะไป อืม
เชื่อเถอะ
เพิ่งจะทำไปตอนนั้น
อืม
นู้ ว่าจะนู่นนั่นไปเปลี่ยนขนมบัตร
ตัวในมันขาด ไปนี่เพื่อนี่เราไปซื้อสายพานในตัวปั๊มน้ำมันให้มันใส่ปุ๊บนี่ตัวนี้ใส่ปุ๊บ มันก็ปกติเลยก็ไม่แน่
อืม
มันก็ไม่เป็นไร
เปลี่ยนแต่ขนก
เนาะ
ข้างในไม่ได้เปลี่ยนตอนนั้น
ไอตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนไอตัวนี้
อ๋อ
ไอตัวข้างในที่
แต่เครื่องแต่ขยับไหมลุงรวยขยับไหม
ไหน
ตัวเนี้ย
ไอเจ๊ลองดูดิ
ไม่น็อกใช่ไหม
ไอลองเอาอะไรงัดดูดิ
อืม
เอาน้ำมาหมุนตัวนี้ดู
เครื่องนี่ฟิตมาแล้วเนาะ
ติดมาแล้ว
ฟิตมาแล้ว
เอาบล็อกนะ ตามบล็อกยาว
เดี๋ยวลองขยับดูครับผม ถ้าสายันปล่อยราคาโดนใจก็อาจจะจัดเอาไว้ <laughs> เอาขยับ
ไม่หมุนน่ะ
ไม่ขยับเลย โอ้สงสัยจะติดข้างล่างแล้วมั้ง ใช่ไหม
ความจริงมันน่าจะหมุนได้นะ เครื่องอะไรจะติดขนาดนี้ จับตัวนี้นะตัวปั๊ม ไม่มีตัวงัดเนาะถ้างัดตัวนั้นได้เลย
อืม
เดี๋ยวเราดูพยานเข้ามาก็รู้ละ
นั่นแหละ
ไม่ต้องถ้ามันหมุนได้แสดงว่าเครื่องไม่เป็นไรหรอก
อืม ถ้าหมุนไม่ได้ก็แสดงว่าน็อกเนาะ
เพราะ ถ้าหมุนไม่ได้แสดงว่ามัน ต้องไอตัวไหนหัก
มันน่าจะขัดกันเนาะขัดกันอยู่
ขัดกัน มันจะล็อกเลยบับ ผมดูไปถ้า สังเกตดูนะ มันไม่มีที่จับหมุนดูเท่านั้นแหละนี่
อืม
เดี๋ยวมันมีที่จับหมุนดู เอางี้ก็ได้เดี๋ยวจีถอดไดชาร์จออก ไอ้ถอดไดชาร์จออกแล้วก็ถอดอย่างอื่นให้มันรวมๆแล้วค่อยหมุนดูก็ได้
เดี๋ยวเขายกเครื่องมาค่อยลองดูนะ
ครับนั่นแหละ ไอ้ตัวนี้มันเกี่ยวกับตัวน้ำมันเนาะผมว่า
ครับ
ไอ้ตัวภายใน
ไหนที่ขาดสายพานตัวในใช่ไหม
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันลงไปนู่นตัวมันนี่คืน
อ๋อ โอ้โห
เป็นสองชั้นพวกนี้เป็นสองชั้น
สายพานตัวในนะครับที่มันขาด
มันไม่ใช่เป็นชั้นเดียว
ตัวนู้น แบบนี้ซ่อมขึ้นไหมครับผมคอมเมนต์กันหน่อย เอาไปซ่อม
ขึ้น
ขึ้นเนาะ
พวกไอ้พวกมิซูถ้า เรานั่นแล้วนะ ใช้ทนแต่พวกไทยพวกไทยบ้านเราต้องมันดูแล
ทน ต้องหมั่นดูแล
คือว่า2 ปีเราก็ต้องเปิดดู
ครับ
บางทีมันขาดยุ่ย นิดเดียวนะ เราไม่รู้ พอใช้ไปมันขาดปึ๊บน็อกเลย
ครับ
ขาดตัวนี้น็อกเลยนะ พอตัวนี้มันตัวบังคับหมด แต่ไอตัวข้างในนี่ไม่รู้มันใช้กับตัวไหนผมก็ไม่เคยได้ ศึกษาหรอก
นะเอา เดี๋ยวคงจะได้เห็น
ครับนี่เราเขาไปซื้อเหล็กไม่รู้ซื้อเหล็กแล้วแสดงเขาแวะไปซื้ออะไรอีกนู่น
อีแตนกระบะ
ประมาณ
ได้ทำชุดคานนะครับผม ผมเพิ่งขายตัวนี้ L200 ไปคันหนึ่งนะไอ้ที่ใส่เครื่องยนต์รถไถอ่ะ
อ๋อ ขายไปเท่าไหร่
48,000
แต่ทำไอ้ตุกๆได้สบายเลยนะ
ไฟใช้ได้อะไรใช้ได้หมดเลยไฟเลี้ยวไฟอะไร
เออ
พัดลมยังใช้ได้เลย
ครับเพราะระบบมันดีทุกอย่างเลย
แบบนี้แหละครับกันแดดกันฝนได้ ถ้าเครื่องรถไถใหญ่ๆหน่อยนี่ใส่คอมแอร์เลยนะ
เออ
เหมือนที่เขาทำอ่ะ ใส่คอมแอร์ใส่พัดลมใส่อะไรได้เลยนะครับถ้าเครื่องรถไถใหญ่ๆรุ่นใหญ่ๆ 150 140 150
ไอ้พวกไอ้ 140เนาะ เออ140
ใส่180เลย
เออทุกวันไอ้ตัววันนี้เป็นตัวใหม่180ใช่
มีตัวใหม่ 180
เห็นแล้ว
ติดตั้ง แอร์ได้เลยตัวนั้น ดีเหมือนกันนะ <laughs> ถ้า180มันปั่นคอมแอร์ได้เพราะปั่นได้มั้ง
ดีนั่นดี โอ้นั่นกำลังเยอะ
ครับ
นะคุยกันก่อนผมจะไปดูน้ำก่อน
เอาเลยลุงตามสบาย นะเอาก็ แวะมาน้องสายันนะครับผม ตอนนี้ก็เครื่องจักรก็จอดกันอยู่ ตั้งแต่ปากทางเข้ามาเลยนะครับ สายันเนี่ยน่าจะไปสั่งเหล็กนะ สั่งอะไร ก็เลยถ่ายคลิปโครงการของน้อง จะทำคันนี้ให้ลูกค้าในเร็วๆนี้
เครื่องมือเอา
เครื่องอัดด้วยเหรอ
เครื่องบดหญ้า
อ๋อ เครื่องบดหญ้าด้วย
ที่ทำ มันใช้เป็นลูกเตะเอา
เออไหนกระบะอยู่ไหน
กระบะผมนะ จอดอยู่นู่น
ไม่ขายบ่
ยัง
ยังนะ
ครับ
อ๋อเด็กกระบะสวยเว้ย โหลดล้ออย่างสวยเลย
โอ้ งงเลย
ตัวนั้นทีฟอาร์ใช่ไหม
ครับแต่เขาแปลงหน้ามา
แรงหน้ามา
ครับ
เดี๋ยวยกเครื่องออกเดี๋ยวเรามาดูกันครับ น่าจะออกวันนี้แหละมั้ง ดูว่าสายันจะขายเครื่องเท่าไหร่ ถ้าขายไม่แพงมากก็น่าจัดไว้เอาซ่อม
เด็กว่าอะไร
ฮะ
เด็กว่าขาย
เออ
ไม่ขายเครื่องนะ เจ้าของเขาน่ะบอก
โอเคครับผม ก็ ติดตามผลงานของน้องกันไปเรื่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอามาให้ชมกระบะโครงการทำกระบะอีแตนนะครับผม จะสุดจัดขนาดไหนก็ติดตามกันตอนต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ